สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้น้องหวึ่งกะสิมาอัปเดตสวนลิ้นจี่เนาะค่ะเนาะ สวนลิ้นจี่สวนลำไยค่ะพี่น้องค่ะ ลิ้นจี่ออกดอกแล้วค่ะ ออกดอกครั้งแรกเนาะค่ะเนาะ คลิปพ่อน้องหวึ่งส่งมาให้ค่ะพี่น้องไปชมกันเลยค่ะ
นี่เป็นสวนยางครับ ฝั่งนี่เป็นสวนยาง แต่ว่าตัวนี้เป็นดอกลิ้นจี่ครับนี่ ต้นลิ้นจี่ครับ กำลังเป็นดอกดก ลิ้นจี่ สวนนี้เป็นสวนลิ้นจี่ ลิ้นจี่ครับ ปีนี้ก็เริ่มเป็นดอกเป็นผลละ ปีนี้ เริ่มเป็นดอกดกแล้ว มีดอกมีผลแล้ว ปีนี้ คาดว่าน่าจะเป็นหมาก ก็ยามแลงแล้วครับนี่ 4 โมงกว่าแล้ว สิ 5 โมงแล้วนี่ ดกเลยครับลิ้นจี่ปีนี้
ค่ะ ต่อไปเราก็จะเบิ่งสวนลำไยเนาะค่ะเนาะ อยู่ในพื้นที่เดียวกันนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเสียงดังจักหน่อยเนาะค่ะเนาะ กำลังเปิดน้ำใส่ค่ะ เปิดน้ำรดต้นลำไยอยู่เนาะค่ะเนาะพี่น้องค่ะ อันนี้พ่อเพิ่นก็ส่งเป็นวิดีโอมาเนาะค่ะเนาะ สวนลำไยนี่เพิ่นบ่ได้เว้า น้องหวึ่งก็เลยมาพากย์เสียงใส่เอาค่ะพี่น้องค่ะ นี่เลยค่ะ เสียงดัง เสียงดังเพราะเปิดวาล์วน้ำอันนี้ล่ะค่ะ จะใส่ต้นละก๊อกละก๊อกไปเลยพี่น้อง เราบ่ต้องลากสายยางค่ะพี่น้อง เปิดวาล์วใหญ่แล้วก็มันก็หดไปเลยค่ะ อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่ต่อท่อยังบ่แล้วเนาะพี่น้อง ก็มีลากสายยางแหน่ค่ะ ส่วนที่มันบ่ถึงก็ได้ กำลังงามเลยค่ะ ลิ้นจี่ก็เพิ่งออกดอกปีแรกเนาะค่ะเนาะ จั่งใดน้องหวึ่งก็ฝากไว้แหน่เด้อจ้า เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเนาะค่ะเนาะ ตอนมันออกลูกออกผลนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ